ผะหยา ภาษิตสะกิดใจ ฟังย่ำใดมีแห้งใจย่ำนั่น ฟังแล้วได้ความคิดความอ่าน ได้สติปัญญาเบิกบานมวลซืน
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
สวัสดีครับ
วันนี้รายการ
ผะหยา ภาษิต สะกิดใจ
โดยคู่เวียงวรเชษฐ์
กับผมอดิศรเพียงเกตครับ
มาพบกับพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้องที่เคารพครับ
โดยเสียงพิณอันเพราะอันมวลพิณนี่เกิด <coughs> เฮ็ดจากไม้บักมี่ด้วยนี่
ครับ
นี่ไม้บักมี่
ไม่บักมี่ไม่นาน
ไม่นาด
ไม่พอก
ไม่พอกอันนี้คือไม้บักมี่บักมี่แปลว่า
ขนุน
ขนุนแปลว่า
ขนุนอันนี้คือบักมี่บ้านเฮาแท้
แหมขนุนต้นนี้เหมือนบักมี่บ้านผมจัง แต่ใครว่าปลาบืน
ปลาบืน
ฝนกำลังตกลิ้น
เพิ่นนึกว่าปลาบืนปลาบืนจะมันคือปลาคอบาง
ไม่ เพื่อนคนขับรถเป็นคนกรุงเทพ เราเป็นคนอีสาน เบรกเบรกเบรกปลาบืนมาเลยโอ้บ้านคุณเรียกปลาบืนหรือบ้านผมเรียกปลาช่อนมาละ
<laughs> มันสำคัญกับแท็กซี่กรุงเทพขับไปตัว เลี้ยวดังวัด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  ผู้โดยสารเป็นเล่าห้วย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 
ท่านนี่วะ
ทั้งนี้วะไม่ใช่ห้วยครับคลองหลอดปะนะ เถียงกัน
ครับหยอกเอินกันนะครับ
ครับผม
แต่ภาษานี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ
ครับ
อย่าเอาภาษามาล้อเล่นนะครับสมัยก่อนภาษาอีสานนี่กลายเป็นภาษาคนชาย
ครับ
โกรธมากเดี๋ยวนี้คนอีสานเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วครับ
ครับ
เป็นสสเป็นรัฐมนตรีเดี๋ยวนี้ไปเอาภาษาของม้งของกะเหรี่ยงมาล้อเลียนระวังก็แล้วกันนะคนกรุงเทพเนี่ยคุณเกิดมาจากไหน
มาจากท้องพ่อท้องแม่คือกันนี่แหละ
เสนอผะหยา
เสนอผะหยามือเนี่ย
มันสิหาเรื่องเขาหมด
แนวคนโบราณพุ่น เฮากินเข่ากอง เข่ากองนี่บ่มันเข่ากองนี่
ครับ
เข่ากองเขา
ครับ
หลานได้กินข้าวเจ้าอย่าลืมปั้นข้าวเหนียว
ครับ
นี่ก็คือเป็นการสอนกัน ว่าได้กินข้าวกองแล้วนี่อย่าไปลืมไปกินข้าวเจ้าแล้วอย่าลืมข้าวเหนียว
อย่าลืมปั้นข้าวเหนียวครับ
อย่าลืมปั้นข้าวเหนียว
คนโบราณก่อนโน้นข้าวเหนียว ใส่กล่องกินนั่นเทียวแซ่บแท้ ข้าวเจ้าเปิบกินเคี้ยวคำอร่อยหลานเอ่ย หากแต่ข้าวเหนียวแม้ม่วนปั้นอย่าลืม เด้ว่าแต่ว่า
คือจังซี่เด้ดร.ดิศร ผมเป็นเด็กน้อยบ้านนอกเนาะก่อนสิเข้าไปในจังหวัดละเอียดนี่เป็นเรื่องไงเด้ ต้องห่อเอาเข่าไปนำ ห่อเข่าก็คือเอากองเข่าไปนำไพ่ไปนำ ไปหอดพุ่นจะไปสั่งลาบสั่งก้อยสั่งต้มขมๆมากินนี่ก็ เขาว่างปึ๊กลงกินน้ำกันสบาย
กองเขานี่น้อยๆนี่ยัดเข้าไปได้หลายเด้
ถูกต้อง
คือว่ากองเขาน้อยขาแม่เนี่ยมันเห็นแต่กองเขาน้อยแท้ๆเด้แม่ยัดเขาจนแน่นเด้อน่ะ
กินแล้วนั่นกินแล้วยันกินบ่อิ่มเลยขาแม่ทิ่มเลย
คือขาแม่ทิ่มเลย
บ่อนกองเขาใหญ่ขาลูกตัว
<laughs> ขาแล้วบัดนี้พ่อที่กินเขากินบ่ลงพ่อแม่เจ้าของตาย นี่คนอกตัญญูมีทาสอยู่บ้านหยังก่อนอยู่แถวยโสธร
บ้านตาดทอง
ปันตาทองนะครับเนาะ
จังหวัดยโสธร
อันนี้ก็หมายความว่าอย่าลืมเก่าลืมหลังเห็นได้ไม่ลืมหลังพวกผมสิพยายามบอกลูกหลานท่านผู้ชมที่เคารพครับการลืมความเก่าความหลังการลืมข้าวเหนียวมาเว้าเฉพาะเรื่องข้าวเจ้าเว้าแต่ผู้อื่นนี่บ่ลืม หีดลืมข้องเจ้าของมันเป็นสิ่งบ่ดีครับ
เดี๋ยวนี้ คนนี่คันที่ห่อเขาไปกินนี่อยากอายจักเป็นหยังครับ ทั้งที่ก็กินเขาอยู่ แต่คันไพ่ดิบเขาไปก้องเขาไปกินในเมืองนี่อยากอายคน ผมนี่ยังห่อไปอยู่ได้เสมอนี่ ผมจังอยากให้พี่น้องบ้านเฮาสมมุติว่าไปนำกัน4คน5คนได้เขาไป 2-3 กองกลับไปสั่งเกาเหลา2ถ้วยก็อิ่มนำกันเบิดสุคน
เอาคนขอนแก่นเขาเจ้าบ่ได้เสียค่าเขาเลยไปใส่เขาในเมืองนี่มีแต่คนละเอียดตัว
บ่ เห็นบ่
โอ้ยคนขอนแก่นเขาบ่ลืมข้าวเหนียวดอกไปใส่ก็ได้
<laughs> แต่ว่าบ่เอาไปนำ
บ่ไม่นะ <laughs> ข้าวเหนียวข้าวเหนียวเขาหรือว่าข้าวเจ้า
<laughs> บ่ลืมเด้อ
ที่ แซ่บที่สุดอร่อยที่สุดอยู่ที่ทุ่งกุลา
ร้องไห้
ร้องไห้ไปยังจังห้องไห้
มันตะกี้มันกว้างเด้เหลียวจากนี้ไปสุดมันคือไกลๆนี่
ผมนึกว่าแล้วมีผู้ใดไปปล่อยเราแล้วจังไห้
แต่ว่าย่างไปบ่ฮอดจังเที่ย
โอ้ทุ่งปลาหลาน
ทงปลาหลานถิ่มเลย
ปลาหลานถิ่มคือว่าปลาอาจจะพบก็ได้เด้พบหรือทิ้งก็ได้แปลว่าสองอย่างครับผะหยา
ครับผม
ภาษิตบดีสอนให้พี่น้องประชาชนครับลูกหลานแนวคนโบฮานพุ่นเขากินข้าวกองหลานได้กินข้าวเจ้าอย่าลืมปั้นข้าวเหนียว
คำว่าคนโบราณนี่ตะกี้ตัวล้อลิงมันบ่มี
มอต่อรอเรือบ่มี
ตัวล้อเรือบ่มีเขาก็เลยใส่คำว่าโบราณ
ครับเป็นจังซั่นครับ
เป็นจังซั่นครับ
ครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับติดตามชมผะหยา ภาษิต สะกิดใจได้ซุมื้อนะครับเด้อมีหยังก็บอกจากันส่งข้อมูลมาให้กันครับคันแนวใดดีจังย่องกันคันแนวไหนบ่ดีก็ให้ย่องกันครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
บอกกัน <laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ผะหยา ภาษิต สะกิดใจ ฟังย่ำใดมีแห้งใจย่ำนั่น ฟังแล้วได้ความคิดความอ่าน ได้สติปัญญาเบิกบานมวลซืน